สวัสดีครับ 안녕하세요 ก็อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับในบทแรกของเรานะครับ มาดูนะครับว่าวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของอะไรนะครับ อ่า มาดูครับผม มาดูประโยคนี้ก่อนนะครับ 여기는 학교입니다. 여기는 학교입니다 นะครับ 여기 แปลว่าที่นี่นะครับ 는 เราน่าจะจำได้อยู่แล้วนะครับ 는 นะครับ 여기는 학교입니다 นะครับ 학교 นะครับ โรงเรียนนะครับ 입니다 มีความหมายเหมือนกับ 이에요 หรือว่า เยโย เลยนะครับ แปลว่าเป็นหรือว่าคือนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้ยังไงนะครับ อ่า 입니다 ครับผม 입니다 ตัวนี้ครับจะใช้ง่ายกว่า 이에요 หรือว่า เยโย นะครับ เพราะว่าเราใช้กับคำนามเหมือนกันครับ แต่ไม่ต้อง สนใจว่าคำนามนั้นน่ะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดครับ โดยที่เราจะเอามาใช้รวมกันกับ 입니다 ไปเลยนะครับ คำนามคำนั้นรวมกับ 입니다 ไปเลย เช่น 선생님입니다 นะครับ 선생님입니다 นะครับ ก็คือเป็นครูนะครับ 가수입니다 เป็นนักร้องนะครับ 학교입니다 คือโรงเรียน เป็นโรงเรียนนะครับ 병원입니다 นะครับ เป็นโรงพยาบาล คือโรงพยาบาลนะครับ 사과입니다 เป็นแอปเปิลนะครับ 책입니다 นะครับ ก็คือเป็นหนังสือนะครับ แต่จะต่างกับกลุ่มของ 이에요 หรือว่า เยโย นิดหน่อยนะครับ ตรงที่ถ้า 이에요 หรือว่า เยโย เวลาเป็นคำถามเราแค่ขึ้นเสียงสูงใช่ไหมครับ จาก เยโย เป็น เยโย 이에요 เป็น 이에요 นะครับ แต่ถ้าเป็น 입니다 ครับ ถ้าอยู่ในรูปของคำถามจะต้องเป็น 입니까 นะครับ 입니까 นะครับ อย่างเช่น 선생님입니까 เป็นครูใช่ไหมนะครับ 가수입니까 เป็นนักร้องใช่ไหมนะครับ 학교입니까 คือโรงเรียนใช่ไหม 병원입니까 คือโรงพยาบาลใช่ไหม 사과입니까 คือแอปเปิลใช่ไหม 책입니까 นะครับ คือหนังสือใช่ไหม แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้นะครับ เรามาดูนะครับ สมมติคำถามนี้ครับ 여기는 학교입니까? 여기는 학교입니까? อืม มันไม่ใช่ 학교 ใช่ไหมครับ 학교 คือโรงเรียน มันคืออะไรครับ 백화점 백화점 นะครับ เราก็ตอบว่าอะไรครับ 아니요 백화점입니다 จริงๆแล้วถ้าก่อนหน้านั้นเราเรียนประโยคปฏิเสธมาใช่ไหม ถ้าเราจะตอบให้แบบเต็มประโยคเลยก็เราก็จะต้องตอบว่าอะไรครับ 아니요 학교가 아닙니다. 백화점입니다 แบบนี้ครับ แต่ว่าเราลดลงครับอ่าเอาอะไรที่มันไม่จำเป็นออกครับ ก็บอกว่า 아니요 백화점입니다. 아니요 ไม่ 백화점입니다 มันคืออะไรครับ ห้างสรรพสินค้านะครับ หรือว่าตรงนี้ครับ 여기는 병원입니까? 여기는 병원입니까? อ่าที่นี่มันคือโรงพยาบาลใช่ไหมครับ เราก็บอกว่าอะไรครับ 네 병원입니다. 네 병원입니다 ใช่มันคืออะไรครับ โรงพยาบาลนะครับ ใช่มันคือโรงพยาบาลนะครับอ่ามาดูวิธีการใช้ครับ 입니다 นะครับ เป็นหรือว่าคือนะครับ วิธีการใช้ก็ง่าย ๆเลยครับ เอามาใส่คู่กันกับคำนามนะครับ รวมกันรวมร่างกันนะครับ อย่างเช่น 저는 드림입니다. 저는 드림입니다 นะครับ ก็คือนะครับ ฉันคือ Dream ฉันเป็น Dream นะครับ ชื่อชื่อเล่นครูใช่ไหมอ่าต่อไปครับ 저는 선생님입니다 อ่าฉันเป็นครูใช่ไหมครับ 저는 선생님입니다 นะครับ ฉันเป็นครู 저는 태국 사람입니다. 저는 태국 사람입니다 นะครับอะไรก็คืออะไรครับ ฉันเป็นคนไทยครับ ฉันเป็นคนไทยนะครับ 가수입니다. 가수입니다 นะครับ 가수 นักร้องนะครับ 책입니다 นะครับ ก็คืออะไรครับ คือหนังสือนะครับ 가수입니다 เป็นนักร้องนะครับ นี่ก็คือการใช้ 입니다 นะครับ ส่วนถ้าเป็น 입니까 นะครับ ก็จะเป็นคำถามใช่ไหมครับ อย่างเช่นเราจะถามว่าอ่าคุณคือคุณดรีมใช่ไหมนะครับ ก็จะถามว่า ดรีม씨입니까 씨 คำนี้แปลว่าคุณนะครับ ดรีม씨입니까 นะครับ เป็นคุณดรีมใช่ไหมครับ 선생님입니까 เป็นครูใช่ไหมนะครับ 선생님입니까 นะครับ 태국 사람입니까? 태국 사람입니까 เป็นคนไทยใช่ไหม 가수입니까? 가수입니까 เป็นนักร้องใช่ไหม 책입니까? 책입니까 นะครับ คือหนังสือใช่ไหม เป็นหนังสือใช่ไหมนะครับ อ่า นี่นะครับก็จะเป็นการใช้ 입니다 ในประโยคบอกเล่านะครับ แล้วก็ 입니까 ในประโยคคำถามนะครับ อ่า นอกจากนี้ครับ วันนี้เราจะมาดูอีกเรื่องหนึ่งนิดหน่อยนะครับ ก็คือการใช้คำว่า 무엇 ครับ 무엇 หรือว่า 뭐 คำนี้แปลว่าอะไรนะครับ 어디 ที่ไหนนะครับ 누구 ใคร เพราะก่อนหน้านั้นครับ เราเรียนเฉพาะคำถามที่ถามใช่ไม่ใช่หรือว่า yes no question ใช่ไหมครับ อย่างเช่นอ่าสมมติเป็นคำถามใช่ไหมเมื่อกี้ครับ อ่า 선생님 입니까 ใช่ไหมครับ 선생님 입니까 คำตอบนะครับ สมมุติว่า อ่า มีคาเป็นคนถามนะครับ นาก็จะตอบว่าอะไรครับ 네 นะครับ ถ้าใช่ใช่ไหม 네 선생님 입니다 นะครับ 네 선생님 입니다 นะครับ หรือว่าถ้าไม่ใช่ก็จะตอบว่าครับ 아니요 นะครับ 아니요 อ่า 선생님이 아닙니다 นะครับ 선생님이 아닙니다 อะไรดีครับ อ่า สมมตินะฮะ 의사입니다 의사입니다 แต่ประโยคนี้ครับ เราจะตัดออกเลยก็ได้นะ เราจะตัดออกเลยก็ได้ประโยค 선생님이 아닙니다 นะครับ 의사입니다 นะครับ ที่เราเรียนมาใช่ไหมว่าอ่าถ้าถามใช่ไม่ใช่นะครับ เราก็จะถามแบบนี้นะครับ แต่ในคำถามครับ เราไม่ได้ต้องการคำถามหรือว่าเราไม่ได้ได้ต้องการคำถามที่ต้องการเฉพาะคำตอบที่ว่าใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมเราต้องการถามในเรื่องอื่นๆบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาดูสามคำถามนะครับ ก็คือคำว่า 무엇 นะครับ ที่แปลว่าอะไรนะครับ 어느 นะอ่า 어디 นะครับ ที่ไหนนะครับ แล้วก็ 누구 ใครนะครับ มาดูคำถามนี้นะครับ 이것은 무엇입니까? 이것은 무엇입니까? 이것 นะครับ แปลว่าสิ่งนี้นะครับ เติมอึนใช่ไหมเป็นชี้ประธานใช่ไหมครับ 이것은 무엇입니까? สิ่งนี้คืออะไรนะครับ เห็นไหมครับคำถามนี้ครับ สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้เป็นอะไรคำตอบเราไม่สามารถตอบเนหรืออานิโยได้นะครับ เพราะคำตอบเขาต้องการคำตอบเลยนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็ตอบว่าอะไรครับ 책입니다 책입니다 นะครับ ก็คืออะไรครับ คือหนังสือครับ 책입니다 นะครับ หรือว่าในคำถามที่สองครับ 여기 คือที่นี่นะครับ 여기는 어디입니까? 여기는 어디입니까? ที่นี่คือที่ไหนนะครับ เราก็สามารถตอบได้เลยนะครับว่า 학교입니다 학교입니다 ที่นี่คือโรงเรียนนะครับ หรือว่า 이 사람 คนนี้ครับ 이 사람은 누구입니까? 이 사람은 누구입니까? ก็สามารถตอบได้เลยครับ Dream 선생님입니다 Dream 선생님입니다 เห็นไหมครับคำถามทั้งสามคำถามนี้ครับ 무엇 อะไร 어디 ที่ไหน 누구 ใคร เราไม่ต้องการคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ แต่เราต้องการคำตอบว่ามันคืออะไร มันคือที่ไหน หรือว่าเขาคือใครนะครับ เราต้องการแบบนี้นะครับอ่า เรามาดูนะครับ มูออดนะครับ ถ้าเราจะถามครับ มันก็จะมีการใช้กับกลุ่มคำเหล่านี้ด้วยนะครับ อย่างเช่น 이것 นะครับ 이것 คือสิ่งนี้นะครับ 저것 นะครับ สิ่งโน้นนะครับ 저것 สิ่งโน้นนะครับ ที่อยู่ไกลจากเรานะครับ 이것 กับ 저것 ส่วนทั้งคู่จะอยู่ในระดับสายตาก็คือ ถ้าเราใช้คำว่า 이것 นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆนะครับ ส่วน 저것 ก็จะอยู่ไกลๆต้องชี้นะครับ นอกจากนี้ครับเรายังสามารถใช้คำอื่นได้ด้วยนะครับ เช่น 이거는 นะครับ เมื่อกี้ถ้าเป็น 이것 จะเป็น 이것은 ใช่ไหมครับ 이거는 นะครับ เราก็ใช้ได้นะครับ หรือว่า 저거는 นะครับ เราก็ใช้ได้ครับ หรือจะให้สั้นลงแต่อันนี้ก็เป็นภาษาพูดเฉยๆก็คือ 이게 หรือว่า 저게 นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ สิ่งนี้หรือว่าสิ่งโน้นนะครับ ส่วน 그것 ครับผม ส่วน 그것 นะครับ สิ่งนั้นนะครับ จะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในการมองเห็นของเราตอนนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่อยู่ในความคิดของเราครับ หรือว่าเราเป็นสิ่งที่เราพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างคือ 것 ใช่ไหมครับ ก็เหมือนกันครับ สามารถเปลี่ยนเป็น 그거는 ก็ได้นะครับ หรือว่า 그게 ก็ได้นะครับ 그게 นะครับอ่า 이것은 무엇입니까? 이것은 무엇입니까? ก็คืออะไรครับ สิ่งนี้คืออะไรนะครับ เป็นการถามนะ 이것은 무엇입니까? สิ่งนี้คืออะไร 저것은 무엇입니까? สิ่งโน้นครับ สิ่งโน้นไกลๆครับ คืออะไรนะครับ ต่อไปครับ 그것은 무엇입니까? สิ่งนั้นคืออะไร ถ้าใช้ 그것은 무엇입니까? เราถามเกี่ยวกับสิ่งนั้น มันก็จะต้องเป็นสิ่งที่เราพูดถึงซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ หรือว่าสิ่งที่เรา มันไม่ได้อยู่ใน การมองเห็นของเราตอนนั้น ตอนที่เราคุยกันใช่ไหมครับ อ่า โอเค เรามาดูนะครับ อย่างเช่นประโยคนี้ครับ 이것은 무엇입니까? สิ่งนี้คืออะไร คนตอบนะครับ ก็ตอบว่า 사과입니다 사과입니다 ก็คืออะไรครับ คือแอปเปิลนะครับ หรือว่า 이거는 무엇입니까? สิ่งนี้คืออะไร 이거는 무엇입니까? 공책입니다 공책입니다 ก็คืออะไรครับ คือสมุดนะครับ 공책 นะครับ อ่า ต่อไปครับ ถ้าถามเกี่ยวกับสถานที่หรือพูดถึงเกี่ยวกับสถานที่นะครับ ก็จะมีคำที่น่าสนใจนะครับ คือคำว่า 여기 여기 แปลว่าที่นี่ครับ 저기 แปลว่าที่โน่นครับ แล้วก็ 거기 ก็คือที่นั่น ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ 이것 저것 แล้วก็ 그것 นะครับ ก็คือ 여기 แล้วก็ 저기 นะครับ อยู่ในระดับสายตาการมองเห็นของเรานะครับ แต่ถ้าเป็น 거기 ครับ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรานึกถึงอีกทีหนึ่งนะครับ เราลองมาดูคำถามนะครับ อย่างเช่น 여기는 어디입니까? 여기는 어디입니까? ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือที่ไหน 학교입니다 학교입니다 ก็คืออะไรครับ คือโรงเรียนนะครับ คือโรงเรียนนะครับ หรือในคำถามที่สองครับ 여기는 어디입니까? 여기는 어디입니까? คนตอบก็จะตอบว่าอะไรครับ 병원입니다. 병원입니다 เห็นไหมครับคำถามมันไม่ต้องตอบว่าอะไรครับ เนหรืออานิโยนะครับ ก็ตอบไปเลยนะครับ เพราะว่าคำถามแบบนี้ครับ อย่างเช่นคำว่า อดี ใช่ไหมเราไม่ต้องไม่ได้ต้องการคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับอ่า นูกูครับผมสุดท้ายครับ นูกูเป็นการถามเกี่ยวกับบุคคลนะครับ ถามเกี่ยวกับคนนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของนูกูนะครับ จะต้องเป็นคนนะครับเสมออ่ามาดูนะครับ เช่น อีซารามแล้วก็ชอซารามนะครับ อีซารามกับชอซารามเหมือนกันนะครับ เหมือนกับอีกอดนะครับ ชอกอดสิ่งนี้สิ่งโน้นนะครับ ยอกีชอกีที่นี่ที่โน่นนะครับ อีซารามชอซารามก็เหมือนกันครับ เป็นบุคคลที่อยู่ในระดับอ่าอยู่ในการมองเห็นของเราอยู่นะครับ ส่วนคือซารามนะครับ จะเป็นคนที่เราพูดถึงนะครับ เป็นคนที่เราพูดถึง อีซารามึนนูกูอิมนิกะก็จะแปลว่าคนนี้คือใครนะครับ คนนี้คือใคร เรามาดูครับ อีซารามึนนูกูอิมนิกะ อีซารามึนนูกูอิมนิกะ คนตอบก็จะตอบว่าอะไรครับ 선생님입니다. 선생님입니다. 선생님입니다 นะครับ ก็คืออะไรครับ คือครูนะครับ 선생님 นะครับ หรือว่าในประโยคนี้ครับ อีซารามึนนูกูอิมนิกะ อีซารามึนนูกูอิมนิกะ อ่าคนนี้ก็ตอบว่าอะไรครับ พักมินคิวอิมนิดา คนนี้คือพักมินคิวอิมนิดา คนนี้คือใครครับ คือพักมินคิวนะครับ โอเค อันนี้นะครับก็จะเป็นการใช้คำแสดงคำถามที่เราควรจะรู้เป็นพื้นฐานนะครับ ก็จะมีอยู่สามคำนะครับ คือคำว่ามูออดอะไรนะครับ ออดีที่ไหนนะครับ แล้วก็นูกุใครนะครับ สามอันนี้นะครับ อ่าเราลองมาฝึกด้วยกันครับ ถ้าครูถามครับ 여기는 어디입니까? 여기는 어디입니까? นะครับ ที่นี่คือที่ไหนครับ อ่าคำตอบนะครับก็คืออะไรครับ 시장입니다. 시장입니다 นะครับ 시장คือตลาดครับ ก็คือคือตลาดหรือว่าเป็นตลาดนะครับ หรือว่าในประโยคนี้ครับ 여기는 어디입니까? 여기는 어디입니까? ที่นี่คือที่ไหนนะครับ 화장실입니다. 화장실입니다 นะครับ ก็คืออะไรครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ 화장실 นะครับ ห้องน้ำนะครับ 화장실입니다 นะครับ อ่า ต่อไปครับ 이거는 무엇입니까? 이거는 무엇입니까? สิ่งนี้คืออะไรนะครับ สิ่งนี้คืออะไร 공책입니다. 공책입니다 นะครับ ก็คืออะไรครับ คือสมุดนะครับ 공책 สมุดนะครับ 이거는 무엇입니까? 이거는 무엇입니까? สิ่งนี้คืออะไร 달력입니다 달력입니다 นะครับ ก็คืออะไรครับ 달력คือปฏิทินนะครับ มันก็คือปฏิทินใช่ไหมครับอ่าต่อไปครับ 이 사람은 누구입니까? 이 사람은 누구입니까? คนนี้คือใครนะครับ 군인입니다. 군인입니다 นะครับ ก็คืออะไรครับ ทหารนะครับ 군인นะครับ หรือว่านี่ครับ 이 사람은 누구입니까? 이 사람은 누구입니까? 경찰관입니다. 경찰관입니다 นะครับ 경찰관 หรือว่า 경찰 เฉยๆนะครับ แปลว่าตำรวจนะครับอ่าเราลองมาดูนะครับ ใช่ครับผมอ่าตัวนี้นะครับ 입니다 นะครับ ก็คือเป็นประโยคบอกเล่าแปลว่าเป็นใช่ไหมครับ ส่วน 아닙니다 นะครับ ก็คือไม่ใช่ที่เราเคยเรียนก่อนหน้านะครับ 아닙니다 ไม่ได้เป็นนะครับ หรือว่าไม่ใช่เป็นรูปปฏิเสธของ 입니다 นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเราจะบอกว่าเป็นนักเรียนครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 학생입니다 학생입니다 เป็นนักเรียนนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นักเรียนครับ ก็จะเป็นอะไรครับ 학생이 아닙니다 학생이 아닙니다 นะครับ คือโทรศัพท์ครับ 전화입니다 전화입니다 แต่ถ้ามันไม่ใช่โทรศัพท์ครับ ก็จะเป็นอะไรครับ 전화가 아닙니다 전화가 아닙니다 นะครับ อ่า ต่อไปครับ อ่า โอเค อันนี้ครูนะครับ อ่า โย โยรีซาครับ อ่า ตัวนี้ครับ มาดูเหมือนกันครับ อ่า โยรีซา นะครับ โยรีซา ก็คือกุ๊กหรือว่าพ่อครัวนะครับ ถ้าเป็นกุ๊กเป็นพ่อครัวนะครับ ก็จะบอกว่า โยรีซา 입니다 โยรีซา 입니다 นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นอะไรครับ โยรีซากา 아닙니다 โยรีซากา 아닙니다 นะครับ ก็คือไม่ใช่พ่อครัวนะครับ หรือว่าไม่ได้เป็นกุ๊กนะครับ นี่ก็จะเป็นการใช้ 입니다 นะครับ 입니다 หลักๆแล้วจริงๆมันก็มีความหมายเหมือนกับ 이에요 หรือว่า เยโย เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบระดับความเป็นทางการตัวคำว่า 입니다 นะครับ จะเป็นทางการมากกว่า 이에요 หรือว่า เยโย นะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับที่เราจะต้องจำไว้นะครับ ก็คือถ้าเป็น 이에요 หรือว่า เยโย เวลาเราใช้เป็นคำถามใช่ไหมครับ เราก็แค่ เอาเสียงขึ้นสูงนะครับ อย่างเช่น เป็นครูใช่ไหมก็จะเป็น 선생님이에요 선생님이에요 นะครับ แต่ถ้า 입니다 ครับไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นคำถามเมื่อไหร่จะเปลี่ยนเป็น 입니까 입니까 นะครับ อย่างเช่น 선생님 입니까 นะครับ 선생님입니까 นะครับ ยังไงวันนี้นะครับก็ขอให้พวกเรากลับไปฝึกด้วยนะครับอ่านี่ก็จะครบของบทที่หนึ่งที่เราเรียนแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนกลับไปทบทวนแล้วก็ดูด้วยนะครับ ยังไงถ้าเกิดสงสัยหรือว่ามีคำถามตรงไหนสามารถถามได้เลยนะครับ 오늘 여기까지 마치겠습니다. 감사합니다.